สวัสดีท่านผู้ชมที่อาจจะน่ารักทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับผมโอเอจาก Star Wars นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องตำนานนะครับตำนานคืออะไรครับตำนานคือตำนานนะครับ อร่อยจริง ตำนานนะครับ เกมหลายๆเกมนะครับ ที่จะเป็นตำนานนะครับ เมื่อสามปีที่แล้วหรือหลายล้านปีที่แล้วนะครับ ซึ่งเกมแรกที่ผมจะมายกเป็นตำนานก็คืออะไรรู้ไหมครับ ไม่รู้เลย Little Nightmare ไม่ช่างตอบคุณไม่เข้าใจคุณต้องใช้สมองคุณ
ทั้งหมดที่มากกว่าแปดหมื่นห้าแปดหมื่นหกพันเซลล์นะครับประมวลผลว่ามันไม่ใช่ Little Nightmare สองมันต้องเป็น Little Nightmare หนึ่งอ่ะนั่นแหละ Little Nightmare นะครับเป็นเกม
แนว puzzle ที่ epic มากเลยนะครับ ซึ่งจะมีตัวละคร ซึ่งจะมีบอสอยู่สามตัวนะครับ คือ ครอบครัวไม่ใช่บอส บอสตัวแรกนะครับ ก็จะเป็น คุณพานโรงที่ ที่ตาบอดนะครับ แต่ไม่รู้เขาอยู่บนเรือได้ไงครับหน้าตกเรือตายมาแล้วก็ครอบครอบครัวแฝดนะครับ ที่ ที่ค่อนข้างที่ epic มากเลยครับ เป็นพ่อครัวที่อ้วนตุ๊ตามากเลยนะครับก็น่าจะกินอาหารใน ในเดอะมอลล์ไปหลายอันนะครับ แต่คุณเขาได้ยินที่ผมพูดนะครับเดอะมอลล์ครับเดอะมอลล์เดอะมอลล์คือสถานที่ที่ อยู่ของไอ้พวกนั้นนะครับ ซึ่งบอสตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือ The Lady นะครับ หรือที่แปลตรงตัวผู้หญิงนะครับ ซึ่ง อยู่อาศัยในเรือเดอะมอลล์กับไอ้พวกสามไอ้พวกสามสี่ตัวนั่นนะครับ แต่ช่างละตันต่อขึ้นรูปเดอะมอลล์นะครับ ปิ้ง ขึ้นรูปที่มือผม ช่างต่อครับคุณขึ้นรูปผิดอีกแล้วนะครับ The Mall ครับ M A W ไม่ใช่ The Mall ที่แปลว่าห้างครับ อ่า The Mall นั่นแหละ นี่ The Mall นี้เลย The Mall เป็นที่สิ่งสิ่งที่ติดคอเป็นที่ที่แบบอืม อะไรมีตัวอะไรไม่รู้เต็มเลย ซึ่งฉากจบนะครับ ก็เผยเห็นว่าซิกนั้นมันอยู่กลางทะเลนะครับงงเลย แล้วมีคนวิเคราะห์ออกมานะครับ ว่าซิกอาจจะเป็น The Lady คนต่อไปนะครับ ถ้าเกิดซิกเป็น The Lady คนต่อไป แล้วไอ้พานลงมาจากไหน แต่พานลงมันคงเกิดใหม่แล้ว ใช้ logic ทำไมพราฟ ไปเกมต่อไป เกมต่อไปนั้นมีชื่อเรื่องว่าชื่อ เกมต่อไปนะครับ เป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะดังในกระแสนะครับ โดย เอ่อ เนี่ยโดยเนี่ย ค่าย โควิด ถ้าตอบตัวโควิด รอบๆตัวผมตอนไอนะครับก็สุดยอด คือสร้างโดยบริษัท
เออช่าง
เกม Cookie Run นะครับ เป็นเกมที่โคตรสนุกครับเป็นเกมตำนานครับตั้งแต่ผมยังเด็กผมจำได้ตอนเด็กๆผมเคย แข่งกับ ลูกพี่ลูกน้องนะครับ ว่าใครเล่น Cookie Run ได้เป็นที่หนึ่งก่อนนะครับ ซึ่ง เขาก็ลูกพี่ลูกน้องผมคนหนึ่งนะครับ ก็เลยพูดว่าแกไม่สามารถเล่น Cookie Run ได้เพราะบ้านแกไม่มีเน็ตเน็ตเน็ตจริงไหม เฮ้ยนี่เนี่ย นี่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  นี่เห็นไหมเห็นไหม เออ เกมต่อไปนะครับ ก็ไปเกมต่อไป เกมต่อไปนะครับ ก็คือเกมที่ค่อนข้างที่จะสนุกเลยครับ ก็ สนุกจังเลย เดี๋ยวนะ Team Fortress ไง Team Fortress Team Fortress นั้นเป็นเกมที่โคตรสนุกเลยครับผมตอนนี้ผมก็เล่นอยู่ตอนนี้ก็เปิดได้ฟรีครับแต่ผมตอนนี้ผมยังไม่รู้เลยว่า ผมจะสามารถ ใช้เวลา ในการใช้สมองคิดว่าทำไมผมไม่สามารถเปิดไมค์เล่นได้นะครับเพราะผมอยากเปิดไมค์แล้วด่าชาวต่างหยอกหยอกใจเย็นๆอย่าเพิ่งด่ามากคือผมอยากจะ เปิดไมค์แล้วคุยกับชาวต่างชาติแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆนะครับเพราะปกติผมก็เป็นคุณครูสอน ภาษาอังกฤษให้กับพี่ผมแล้วก็ลูกพี่ลูกน้องอีกหนึ่งคนนะครับซึ่งไม่ขอไม่เปิดเผยชื่อนะครับว่าเป็นเรื่องที่แย่นะครับแล้วผิดลิขสิทธิ์แบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็น Team Fortress นะเป็นเกมที่โคตรเก่านะครับมันเก่ามากผมยังไม่เกิดผมเกิดปีอะไรวะเออช่างมันเถอะ มันเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะสนุกมากเลยครับตัวละครยิงกันแต่เขาก็ยังไม่อัปเดตนะเขาอัปเดตล่าสุดเมื่อกี่ปีแล้วสามสามสี่ปีที่แล้วมั้ง จำไม่ได้ประมาณสองพันสิบเก้าไม่ก็สองพันเท่าไหร่ไม่รู้เขาไม่เขาไม่ยอมอัปเดตคิดว่าจะ ว่าจะลบแล้วแต่ผมไม่ลบนะครับเพราะว่าไม่รู้เป็นอะไรแล้วผมก็ ซึ่งเกมนี้ก็บางทีก็มีช่องโหว่แปลกๆอยู่นะครับเช่นคุณสามารถ ทดลองใช้ไอเทมได้ฟรีนะครับแล้วคุณก็จะเอาไอเทมนั้นมาใช้ได้เลยแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างดี อ่ะ ไปเข้าเข้าสู่โหมดท้ายคลิป ท้ายคลิป ท้ายคลิปแล้วนะครับเราก็จะ คุยกันนะครับว่า ไอ้ Cookie Run เนี่ย Little Nightmare เพราะมีเพราะผมคิดว่าสักวันหนึ่งคงมีบางคนถามนะครับว่าทำไมผมไม่เล่น Little Nightmare หนึ่งกับสองครับคำตอบง่ายๆผมไม่มีเงิน เพลงเศร้ามันอี โอเคครับหมดเวลาเศร้าแล้วครับมาเวลาโฆษณาครับก็ซิกเกอร์ไลน์ผมก็ซื้อได้นะครับก็ ไปให้ช่างต่อขึ้นภาพเอาเองนะครับแล้วก็ อ่านเอาเองนะครับเผื่อเจอนะครับหาหาไปเดี๋ยวก็เจอเอง Smiley Face Collection ขึ้นภาพ แล้วก็ donate เงินก็ทางนี้ ช่างตัดต่อก็ตรงนี้ โอเค ฝากกดติดตามผมเยอะๆด้วยแล้วก็ดูเยอะๆด้วยว่าตอนนี้ congratulation นี่ครับผมได้โล่แล้วครับนี่นะครับโล่ YouTube นะครับแม่เห็นไหมอย่าบังก็อย่าบังหน้าสินี่นะ